สวัสดีค่ะ แอมนะคะจาก swedish4thai.com นะคะวิดีโอตัวนี้เป็นวิดีโอเกี่ยวกับการเขียนบทความแบบอภิปรายนะคะได้รับคำถามมาจากแฟนเพจนะคะว่าคุณครูให้เขียน Debattartikel นะคะแต่ว่าไม่ค่อยแน่ใจว่าวิธีการเขียนมันมีไงให้แอมแนะนำอธิบายเป็นภาษาไทยให้ฟังหน่อยนะคะโอเคค่ะเราไปเริ่มกันก่อนนะคะก่อนเราจะรู้ว่าการเขียนบทความอภิปรายหรือว่า Debattartikel นี่คืออะไรเราต้องมาดูก่อนว่าจุดมุ่งหมายของบทความชนิดนี้เนี่ยนะคะมันมีจุดมุ่งหมายอะไรนะคะจุดมุ่งหมายของการเขียน Debattartikel ก็คือเขียนเพื่อที่จะโน้มน้าวให้คนอ่านเชื่อว่าให้คนอ่านเชื่อเหมือนกับที่เราเชื่อนะคะโน้มน้าวให้คนอ่านเขาเห็นด้วยกับเราพูดง่ายๆนั่นคือ syfte นั่นคือจุดมุ่งหมายของการเขียน Debattartikel อันนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าเราเขียนไปทำไมนี่คะดังนั้นเนี่ย Debattartikel เนี่ยก็คือสามารถเป็นบทความอภิปรายอะไรก็ได้คือทุกอย่างในโลกนี้ค่ะว่าเราเห็นด้วยหรือเราไม่เห็นด้วยนะแล้วเราก็เขียนบทความออกมาหนึ่งบทความเพื่อที่จะให้คนอ่านเนี่ยเขาคล้อยตามเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงว่ะเขาเห็นด้วยอย่างเงี้ยนะคะนี่คือ syftet ก็คือจุดมุ่งหมายหลักของการเขียน Debattartikel นะคะโอเคค่ะต่อมาวิธีการเตรียมตัวจะเตรียมยังไงบ้างแอมจะลองมายกตัวอย่างให้ฟังนี่ค่ะก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าหัวเรื่องที่สามารถเขียนเรื่องของ Debattartikel เนี่ยมีอะไรบ้างเช่นการใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนมันดีหรือไม่ดีการมีการบ้านมาทำที่บ้านดีหรือไม่ดีหรือว่าการที่เอาสัตว์มาทดลองดีหรือไม่ดีหรือว่าการส่งออกอาวุธไอ้พวกนี้จะเป็น hot topic ที่ว่าบางคนเขาก็จะเห็นด้วยบางคนเขาก็จะไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาคิดก่อนว่า Tänk ut att ett ämne du kan argumentera för eller mot ก่อนที่จะเขียนจะรู้ว่าเฮ้ยจะเขียนเรื่องอะไรเราต้องนึกก่อนว่าเห็นหัวเรื่องก่อนว่าเฮ้ยหัวเรื่องไหนที่เราจะเห็นด้วยนะแล้วหัวเรื่องไหนนะที่เราจะไม่เห็นด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าแอมยกตัวอย่างไอ้สี่หัวข้อที่แอมเขียนมาให้ดูเมื่อกี้นะคะแอมก็คิดก่อนว่าเฮ้ยแอมคิดว่าการส่งออกอาวุธเนี่ยแอมไม่เห็นด้วยเลยนะถ้าอย่างนั้นแอมเลือกอันนี้ดีกว่าก็แสดงว่าแอมจะเขียน Debattartikel เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยที่เขียนโดย mot เป็นการไม่เห็นด้วยนี่ค่ะแล้วแอมก็จะพยายามเขียนออกมาเพื่อให้เห็นข้อเสียว่าอย่างนั้นเถอะของการที่ส่งออกอาวุธอย่างเงี้ยนะคะโอเคนะอันนี้เข้าใจนะว่าเราจะเตรียมตัวยังไงหมายถึงว่าเราเตรียมตัววิธีคิดนะคะวางแผนการคิดของเราก่อนนี่ค่ะทีนี้ skriv upp fem eller sex argument som ska övertyga läsaren แอมก็ต้องมาเขียนขึ้นมา 5 6ข้อโต้เถียงข้ออภิปรายให้คนอ่านเห็นด้วยกับแอมไหมคะว่าเนี่ยความคิดของแอมมาถูกนะและไอ้5 6อภิปรายนะที่แอมพูดออกมาอาจจะเป็นบอกว่า1 อาวุธเนี่ยมันเป็นสงครามฆ่าคนตาย 2 มันแพง 3 อะไรอย่างเงี้ยก็คือขึ้นมาสัก 3 4 5 6 อันว่าเนี่ยจะเป็นเหตุผลหลักเลยที่จะเอาไปนำเสนอคนอ่านให้เขาเห็นด้วยกับเราว่าในการส่งอาวุธส่งออกเนี่ยมันไม่ดีเลยมันแย่มากอย่างเงี้ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ลองค่ะที่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ลองไปอ่านว่าคนที่เขาเขียนเนี่ย ข้อบทความโต้เถียงนะเขามีการเขียน professional หรือยังไง ก็คือเขาเขียนเป็นแบบมืออาชีพยังไงอ่านเยอะๆ แล้วเราก็จะได้ไอเดียนะคะ ทีนี้ แอมอันนี้ก็คือตัวอย่างเฉยๆ แต่แอมจะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างให้ดูนะคะว่า innehållet ก็คือส่วนประกอบของการเขียน debattartikel เนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวแรกเราจะได้ยินบ่อย tes นะคะตรงนี้ TES test ทีนี้ หัวข้อที่เขายกมาให้ดูตรงนี้เขาเรียกว่า Skolan borde ge gratis busskort till alla elever นี่คือหัวข้อ ของ tes ว่า โรงเรียนน่ะ น่าจะให้ควรสมควรที่จะให้ตั๋วรถบัสฟรีกับนักเรียน ทุกคน นะคะนี่คือ tes ก็คือมันพูดง่ายๆ tes ก็คือ จะพูดเรื่องอะไร จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนี่ค่ะ En debattartikel ska leda med en tes ต้องนำด้วยจั่วหัวมาก่อนว่าสรุปเธอจะพูดเรื่องอะไร ซึ่ง läsaren direkt får veta vad din artikel handlar om พอคนอ่านเห็นแล้วอ่าฮะคือคนที่จะเขียนเนี่ย เขาอยากให้บอกว่า เราเนี่ยนะสมควรที่จะให้บัตรฟรี บัตรรถบัสฟรีแก่นักเรียนทุกคน คนเขียนก็จะรู้แล้วว่าไอ artikel เนี่ยบทความอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้นะคะ I texten förklarar du din ståndpunkt. I texten förklarar du din ståndpunkt. เราก็เห็นแล้วว่า text ตัวเนี้ย förklara ให้อธิบายว่าคุณอยู่ฝั่งไหนอะอยู่ฝั่งอยากให้ นักเรียนต้องได้บัตรฟรีนั่นเองในกรณีนี้นะคะ แล้วก็เรียกว่าโอเค ฉันอยู่ฝ่าย för นะ ก็คือว่าให้นักเรียน ไม่ได้อยู่ฝ่าย mot พูดอย่างนั้นเถอะนี่ค่ะ Det är huvudsyftet i hela din debattartikel och du kommer ägna hela texten att övertyga ก็คือจะเอาจุดยืนตรงนี้ว่า เราสมควรต้องให้บัตรรถบัสฟรีแก่นักเรียนนะ แล้วเราก็จะพิสูจน์ให้เห็นว่าไอ้ที่เราจั่วหัวมาเนี่ยมันถูก โดยที่เราเอาเหตุผลมา support ความคิดของเราพูดง่ายๆอันนี้ค่ะ ทีนี้เสร็จแล้วเขาก็มาตรงที่ว่าเรียกที่ว่า argument för คำว่า för นี่ก็คือหมายถึงว่า เขาถามว่า am argument för argument ก็คือการอภิปราย för ก็คือ เขาเรียกว่าเข้าข้างอธิบายเข้าข้างก็คือเอาข้อมูลทุกอย่างที่เรามีมาเนี่ยเพื่อที่จะมาส่งเสริมว่าเฮ้ยความคิดของฉันถูก รถบัสเนี่ย บัตรมันต้องฟรีให้แก่นักเรียนทุกคนนี่ค่ะ ทีนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า känsloargument นี่ค่ะก็คือการ ใช้ känslor ความรู้สึก นี่คือตัวอย่างที่เขาเขียนนะคะเขาเขียนว่า Tänk på alla barn som måste stå över klassresan eller skollägret för att deras familj varit tvungna att köpa busskort varje termin för att deras barn ska ha möjlighet att komma till skolan. อันนี้คือ väcka känslor ก็คือทำให้ความรู้สึกว่าพอจั่วหัวประมาณว่าคิดดูสินะว่า เด็กนักเรียนหลายคนน่ะไม่สามารถที่จะไป skolresan ได้นะ หรือว่าก็คือเหมือนแบบว่า เพราะว่าจำเป็นต้องเอาเงินไปจ่ายค่า แทนที่จะเอาเงินไปทำอย่างอื่น ต้องเอาเงินไปจ่ายค่ารถบัสอย่างเงี้ย คิดดูสินะว่ามีเด็กนักเรียนที่เขาอาจจะแบบว่า พ่อแม่แทนที่จะเก็บเงินเอาไว้ให้เด็กนักเรียนไปเที่ยวกับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมาจ่ายเป็นค่ารถบัสทุกเดือนทุกเดือน นี่คือ känsloargument นี่ค่ะ แล้วเราก็เอา fakta argument มาก็คือว่าการอภิปรายโดยใช้ข้อเท็จจริง อันแรกนี่คือการอภิปรายโดยใช้อารมณ์ความรู้สึกนะคะแล้วก็มาเลยพอเมื่อไหร่ที่พูดถึงข้อเท็จจริงก็จะพูดถึงการ statistik หรือว่า สถิตินะคะเขาบอกว่า Undersökningen har visat att hela 20% av alla elever inte bor tillräckligt långt från sin skola för att gå gratis busskort, men ändå inte kan ta sig dit på annat sätt นะคะ fakta argument ก็คือบอกว่าเนี่ยเอาเรื่องของ undersökning มาอ้างแล้วว่า 20% เลยนะที่นักเรียนอะจริงๆแล้วอะไม่ได้อยู่ใกล้จนถึงขนาดว่าเดินเท้าถึงโรงเรียนนะ แต่ก็ไม่ได้อยู่ไกลถึงขนาดว่าเขาเรียกว่าอะไรอะจะคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เมื่อก่อนนะคะ คนที่จะได้ busskort คือคนที่อยู่ไกลมากนึกออกปะแต่คนที่อยู่ mitt emellan ประมาณว่า på gränsen เลยว่าเฮ้ยเดินก็ไม่ไหว ปั่นจักรยานก็ไม่ไหว แถมรถบัสบัสก็ไม่ได้ฟรีเจ้ารถบัส kort นะมันก็ไม่ได้ฟรีอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยบอกว่า 20%เลยนะ ที่อยู่ใน situation นี้ที่อยู่ในสถานการณ์นี้อย่างเงี้ยนะคะ นี่คือการใช้ fakta argument นะคะทีนี้เสร็จแล้วเราก็บอกว่าถึงเวลาที่เราอาจจะมาอธิบายนะคะ Du förklarar din ståndpunkt แล้วก็อธิบายไปแล้วที่มี känsloargument กับ fakta argument เนี่ยนะคะ ทีนี้เราจะ bevisa ค่ะ bevisa ก็คือการ prove การแสดงการเอาหลักฐานมายืนยันให้เห็นว่าที่เราพูดน่ะมันถูกนะ ที่เราเอ่ยมาเนี่ยมันถูกนะนะคะทำไมฉันถึงคิดอย่างนั้น Varför du tycker som du gör เราต้องอธิบายว่าทำไมเราถึงคิดอย่างนั้นนะคะหนึ่งแล้ว argument kan delas in två huvudgrupper สามารถแบ่งออกได้เป็น2อย่างนะคะที่แอมบอกไปแล้วก็คือ känsla ก็คือบอกว่าให้รู้สึกว่าเรารู้สึกยังไง ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงโหไม่ดีเลยนะเนี่ยแทนที่นักเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือ känsla กับอันที่2เนี่ยก็คือ fakta argument นี่ค่ะที่แอมพูดไปเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างนะคะก็คือเรียน fakta ก็คือข้อมูลเท็จจริงอย่างเดียวเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญในการ bevisa ในการแสดงให้เห็นเนี่ยก็คือว่าเราต้องมีเหตุผลมา support และที่สำคัญนะ ยิ่งในกรณีที่เราเอา fakta argument เนี่ยมาได้เนี่ย เราสมควรมากเลยที่จะต้อง visa källan ก็คือเอาที่มาด้วยว่า undersökning นี้นะ เอามาจากที่ไหนนะ ไม่ใช่ว่าพูดขึ้นมา undersökning เฉยๆ เพราะว่าบางทีคนอ่านเขาก็จะไม่เชื่อ เขาก็อาจจะ hänvisa หรือว่าไปดูว่าอ๋อที่มามันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันพูดจริงเว้ย เออ มันดูน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า Argumentet ger konkret anledning varför du tycker som du gör till läsaren เพราะว่าคนอ่านเนี่ยเขาจะดูว่าอ่าไอแอมมันเหตุผลมันใช้ได้นะเนี่ยที่มันเอามา support มันมีที่มามีนู่นมีนี่ด้วยนะคะหรือแม้แต่ Tänk på att ta med dina upplevelser เอาแบบว่าเอาดูความรู้สึกในกรณีที่แบบว่าเป็นความเป็นจริงเช่นอุ้ยสมัยฉันเป็นเด็กนะ ฉันต้องอดไป skolresa เพราะว่าพ่อแม่ต้องเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าทำอะไรก็ได้ที่จะเขียนให้โน้มน้าวเขาอะนะคะคนอ่านให้เขาเชื่อได้นะคะโดยใช้ upplevelse เนี่ยของตัวเองก็คือว่าใช้ประสบการณ์ของตัวเองที่เคยเจอมานะคะเพื่อที่จะสร้างให้มัน tydligare ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ mer trovärdiga ทำให้มันน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะ เออโอเค กลับมาใหม่ กดผิด ต่อมา motargument motargument ถามว่า motargument คือ โอเคค่ะ โอเคค่ะ กลับมาใหม่นะคะ เมื่อกี้กดผิดปุ่มนี้ค่ะ เขาบอกว่า motargument ก็คือข้อโต้แย้ง คือพูดเหมือนกับว่า พอเราเขียนว่า โอเค เราอภิปรายจุดของเราไปแล้ว เราก็ต้องคิดว่า เฮ้ย แล้วถ้าคนที่เขาไม่เชื่อหรือว่าคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับเรา เขาจะพูดว่ายังไง เขาจะมีเหตุผลอะไรมาตอบโต้กับเราอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อาจจะบอกว่า Många hävdar att pengar som skulle gå åt ge alla busskort kan användas till andra bättre saker, skolböcker ดังนั้นเนี่ยแอมก็จะพยายามนั่งคิดว่า โอเค แล้วถ้าเขาจะเอาอะไรมาเถียงเรา เขาอาจจะเอาอะไร มีอะไรมาเถียงเราได้บ้าง เขาก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย เงินที่จะไปซื้อ busskort น่ะ เอาไปซื้อหนังสือใหม่ดีกว่าไหม หรือจะเอาไปทำอย่างอื่นที่มันดีขึ้นให้ที่โรงเรียนดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคิดไว้ก่อนเลยว่าเขาจะโต้ เขาจะมาเอาอะไรมาหักล้างเรานะ พอเรารู้แล้วว่า เฮ้ย ถ้าเขาจะเอาจุดเนี้ยมาพูดนะว่า เอ้ย เอาไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า เราก็ต้องมีคำตอบรอไว้ให้เขาเลยค่ะ Argument som svar på motargument เราก็ตอบเขาเลยว่าเหมือนกับคุยกับตัวเองอะเหมือนกับคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเขาสวนเรามาอย่างนี้เราก็จะตอบกลับไปว่า Är det inte viktigare att göra möjligt att lätt för eleverna att komma till skolan för första hand? ก็ประมาณว่าอ้าวถ้าอันนี้ก็คือถ้าสมมติเขาพูดมาว่าเอาไปซื้อหนังสือเอาไปซื้ออย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอแอมก็อาจจะพูดว่าเอาแล้วมันไม่ดีกว่าเหรอที่จะให้เด็กนักเรียนอะไปถึงโรงเรียนซะก่อน มีโอกาสได้ไปถึงโรงเรียนซะก่อน อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง först eller det kan man tänka på vilken skolböcker du läser när du väl är där ก็คือประมาณว่าคิดไว้ในหัวตัวเองอะว่าเขาจะเถียงมา แล้วเราจะเถียงเขากลับว่ายังไง นี่คือ argument som svar på motargumentet นี่ค่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ motargument นะคะที่อามพูดไปเมื่อกี้ อันนี้กันจะอธิบายให้ดูอีกนิดนึง En riktigt bra debattör คนที่จะเป็นผู้อภิปรายให้ชัดเจนน่ะ tänkte inte endast på sig själv ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยฉันจะถูกตลอดอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ utan även på sina motståndare อาจจะคิดว่าคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับเรา เขาจะมีความคิดยังไงนะคะมันก็จะทำให้เรามี punkten ที่เรียกว่า motargument ขึ้นมานี่ค่ะ ซึ่งในกรณีนี้เรื่อง busskort เนี่ยนะเขาก็จะบอกว่า varför man inte ska tycka som du själv gör ทำไมคิดว่าคนอื่นเขาอาจจะคิดไม่เหมือนกับเรานี่ค่ะ ซึ่ง detta får din debattartikel se väldigt genomtänkt พอถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเฮ้ยมันมี motargument นะ มันทำให้บทความเราน่าเชื่อถือว่าเราเนี่ยคิดมาแล้ว คิดมาดีแล้ว คิดทบทวนมาดีแล้วว่า เมื่อเรามีการบอกว่า för ก็คือเนี่ยมันดีอาจจะมีคนบอกว่าไม่ดี มันทำให้บทความเราดูน่าเชื่อถือขึ้นว่าเฮ้ยไอ้นี่มันคิดมาแล้วเว้ยว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะทำให้mer pålitligt ก็คือว่าน่าเชื่อถือมากกว่าเดิม ดูแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ว่าพูดว่าฝ่ายเดียวตัวเองดีหมดอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่ต้องมีใน debattartikel ก็คือ motargument ด้วยนะคะทีนี้เราก็พยายามคิดที่แอมบอกไปอย่างเมื่อกี้แหละว่า ถ้าคนที่เขาต่อต้านเราหรือว่าคนไม่เห็นด้วยกับเราเขาจะพูดว่ายังไงนะเขาจะเอาจุดไหนมาหักล้างเรานั่นเองนะคะแล้วเราก็แค่คิดว่าเฮ้ยเราจะตอบเขากลับไปว่ายังไงอย่างนี้นะคะ ทีนี้สรุปค่ะ avslutning การสรุปในการเขียน debattartikel นะคะ ในกรณีนี้แอมอาจจะสรุปว่าสรุปก็คือ make point ว่า Elever borde få gratis busskort därför att de ger alla lika möjligheter att ta sig till skolan oavsett var de bor och hur mycket pengar de har. คือประมาณว่าถ้าสมมุติว่าเราให้บัตรรถบัสฟรีกับนักเรียนทุกคนมันเป็นการให้โอกาสให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีสิทธิเท่าเทียมกันในการที่จะไปโรงเรียนนะคะ För att göra skolgången både roligare och lättare ก็ทำให้นักเรียนอยากเรียนมากขึ้นว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องเดินไปเรียนนะฉันก็นั่งรถบัสไปได้ฉันไม่ต้องปั่นจักรยานไปมันหนาวอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นการสรุปว่า make point นะว่าไอ้ที่ให้บัตรนักเรียนไปเนี่ยมันดีนะมันทำให้นักเรียนเนี่ยคือรู้สึกเท่าเทียมกันอย่างเงี้ยนี่ค่ะนี่เป็นการ avsluta ว่าโอเคจากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้สังคมดีขึ้นมันทำให้นักเรียนอยากไปโรงเรียนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สุดแล้วเขาก็บอกว่า i slutet ska läsaren få en överblick överblick ก็คือการสรุปว่าอ๋อภาพรวมของเรื่องที่พูดมาทั้งหมดนี้มันคืออะไร sammanfatta เป็นการสรุปนะคะว่าอะไรที่สำคัญที่สุด มากที่สุด แล้วก็ upprepa din starkaste argument ให้ย้ำไอ้ตรงจุดแข็งที่สุดในบท argument ของเราอะ ว่ามันคืออะไรจุดแข็งที่สุดของมันคืออะไรนะคะเพื่อที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยจะจบแล้วนะฉันขอย้ำอีกสักรอบเถอะ ว่ามันทำให้นักเรียนเนี่ยมีการเท่าเทียมกันรู้สึกว่าเออนะเราอยากไปโรงเรียนอย่างเงี้ยนะคะövertyga svaret นี่คะ แล้วก็นะคะบางทีก็อาจจะมี effectful ก็คือมีมันทำให้รู้สึกว่าคนอ่านรู้สึก มากขึ้นได้ในกรณีที่เราอาจจะสรุปด้วยใช้คำที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นหรือว่า resonera kring konsekvenserna ว่าถ้าไม่ให้หรือถ้าให้มันจะเกิดอะไรขึ้น ในกรณีนี้ถ้าสมมติแอมพูดกลับไปถึงหัวข้อแรกที่แอมพูดถึงว่าเรื่อง vapen export การส่งออก อาวุธ แอมอาจจะสรุปการส่งออกอาวุธว่าสุดท้ายแล้วอะชีวิตของผู้บริสุทธิ์อะ จะต้องมาจบ เพราะว่าประเทศเราส่งออกอาวุธไปให้กับ ประเทศอื่นอย่างเงี้ย คือมัน consequence ผลลัพธ์ของมันของการกระทำอะไรอย่างหนึ่งที่มันออกมามันส่งผลนะ คือมันทำให้เข้มข้นขึ้นให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นการส่งออกอาวุธมันไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ ในกรณีนี้คือการ resonera kring konsekvenserna ว่าผลลัพธ์ของมันที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงอย่างนี้ค่ะ แต่ที่สำคัญค่ะ ถ้าเมื่อไหร่จะ avslutning นี่คะมันจะต้อง kort สั้นๆ แล้วก็ได้ใจความ สั้นๆ ได้ใจความ kort och tydlig นี่ค่ะ ได้ใจความแล้วก็อ่านเข้าใจได้นี่ avslutning นี่ค่ะ ทีนี้มาดูแอมพูดมาทั้งหมดแล้วจะสรุปว่ามันมีอะไรบ้าง checklista ก็คือให้เขียนมาร่างไว้ก่อน การเขียน debattartikel นี่ไม่ง่ายนะ ใช้เวลานะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องมีค่ะหนึ่ง tes ก็บอกว่า เฮ้ย จะพูดเรื่องอะไร แล้วเรายืนอยู่ฝ่ายไหนนี่คะ argument ก็คือไอ้ที่เราจะเอาไปเถียงเขาไอ้ที่เราจะอธิบายให้เขาฟังนะว่า เนี่ยนะ รถบัสเนี่ยต้องมีมันดีอย่างนี้ เพราะมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่ค่ะแล้วก็ต้องมาคิดค่ะว่า motargument นะคะ motargument ก็คือ tänker du på dem som inte tycker som dig เออแล้วถ้าคนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาจะมาพูดว่ายังไงกับเรานะนะคะนี่ก็คือ ให้ถามตัวเองว่าคนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาจะว่ายังไง ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือövertyga läsaren om det är fel นะคะก็คือพูดประมาณว่าหาอะไรมาหักล้างกันว่าไหนมาหักล้างกับสิ่งที่ทางตรงข้ามเขาจะพูดกับเรามานะคะแล้วสุดท้ายก็คือ avslutning ก็คือการสรุปนี่ค่ะว่า sammanfatta det viktigaste ก็คือสรุปไอ้ที่สำคัญสำคัญที่เขียนมาทั้งหมดนะ แล้วก็อาจจะ ไปตอบคำถามไอ้ข้างบน ของไอ้ tes ได้ว่า เป็นการใช้ในการสรุปได้ด้วยนะ ว่าประมาณว่าถ้าสมมุติ tes แอมบอกว่าทำไมล่ะทำไมเราไม่ให้บัตรรถ ฟรีนักเรียนทุกคน เวลา avslutning เราก็บอกว่า แน่นอนเราต้องให้บัตรรถนักเรียนทุกคน เพราะมันเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีความเท่าเทียมกัน ไม่ว่าบ้านใกล้บ้านไกลอย่างน้อยก็มาโรงเรียนได้ด้วยความไม่ลำบากอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือการจบ avslutning นี่ค่ะ โอเคค่ะ ที่มาของข้อมูลค่ะ แอมไม่ได้มานั่งเอาอะไร <laughs> มีที่มานะคะ จาก lexhjälp.nu ค่ะเผอิญว่าส่งลิงก์ให้แฟนเพจแล้ว แต่ว่าแฟนเพจบอกว่าอยากให้อธิบายเป็นภาษาไทยอย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ แอมไปแล้วค่ะกับ swedish4thai.com ค่ะ การเขียนบทความแบบอภิปรายนี่ค่ะ เจอกันใหม่กับวิดีโอตัวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ